เมื่อเสถียรธรรมสถานเติบโตมาในหัวใจของเด็กๆด้วยบทเพลงในอัลบั้มชมสวนเราจึงรู้ว่าวันนี้พอคุณยายเชิญระฆังแห่งสติพบเด็กๆอีกครั้งหนึ่ง คอนเสิร์ตเพลงวันวานในบ้านหลังนี้จึงจะมีพวกเราทุกคนมาร่วมเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ร่วมกันค่ะ
เจ้าคือเลือดเนื้อของแม่ แม่เฝ้า ถนอมรักษา นอนอยู่ในท้องแม่มาเป็นดังแก้วตาดวงใจ จะเลี้ยงเจ้าให้เข้มแข็ง ด้วยแรงสองมือ ให้ได้ อ่อนโยนด้วยกายวาจา ใจ เติบใหญ่ ให้เป็นคนดี นอนนอน
พบกับความสนุกสนานทางปัญญาในวันที่ 30 กันยายนนี้นะคะติดต่อสอบถามพวกเราได้ค่ะในฐานะที่ญาติมิตรมาลงแขกลงขันลงทุนร่วมกันค่ะธรรมสวัสดีนะคะ
ใจ ตื่นมาให้เป็น
ร่วมธรรมสวัสดีโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย